สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่องหลวงอุปัฏฐากนะครับ มื้อนี้เมนูทำอยากทำกินกับมาสู่เมนูขั่วหนูคือเก่าครับ มื้อนี้ได้หนูมาใหม่ครับ ไปดักมาจากหลังบ้าน โอ้ โตใหญ่ครับ ได้มาสองโต บ่ต้องไปหากินไกลครับ หนูหากินใกล้ๆ จ้อๆ นี่ล่ะ ย่างหอมๆ นะครับ แม่นครับ ดูครับพี่น้องครับ มันออกครับ เหลืองอุยหุย อันนี้ไปอ่อมก็ได้ ไปผัดเผ็ดก็แซ่บนะครับ เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ มาแล้วครับ ได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้ว ลงใส่ถาดครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ประมาณกิโลนะครับ ตัวอยู่บนเตานี่ประมาณกิโลครึ่ง แม่นหนูหรือแม่นหมาน้อย <laughs> เอากรอบ ฟังแต่เสียงเคาะครับ ปกปกปก นี่กรอบได้ที่ โอ้ ว่าแม่นหมาน้อยมาย่างสู่กันกิน เดี๋ยวจะได้ที่แล้วครับ เชฟหนึ่งเล่าทำการถลกหนังออกหรือลอกหนังออก
ลอกหนังออกแล้วครับ
เอาเรียบร้อยแล้วนะครับ หนังนี่จะไว้ปิดท้ายครับ บอกว่าเป็นสูตรเด็ดของเพิ่น ทำการชำแหละ หอมครับ หอมหอมหอม กลิ่นมันหอมแฮง
หอมที่สุดเนี่ย
น้ำลายเชฟกับน้ำลายแตกปากแตกคอไปครับ ทั้งเฮ็ดทั้งน้ำลายไหล
สงสัยสิบ่ได้ผัดแล้วครับ สิได้กินก่อนนะ
เอ๊ะ มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่เฮือนผู้ใดก็ครับ
มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่ครัวนายใหม่ครับ ครัวนายใหม่อยู่ไสเนาะ นายใหม่อยู่นี่ครับ นี่ครัวนายใหม่เนาะเจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำ แล้วก็มาทำอยากทำกินนะครับ เจอกันได้ที่ตะเคียนเตี้ยนะครับ สำหรับกระดูกหนูนานี่ ทางเชฟแนะนำว่าต้องเอาไว้ทอดกรอบๆ คือกัน บ่ได้ต่างกันกับปากเป็ดทอดหรือว่าทอดเป็ด ที่ราคาแพงๆ นะครับ อาจจะรอชมเบิ่งว่าจะสมคำล่ำลือบ่ รอติดตามกันในช่วงต่อไปครับ ทางนี้ก็นายใหม่กำลังตำเครื่องครับ พริกแห้งใส่กับตะไคร้ เทิงพริกสดพริกแห้ง ตะไคร้ใบบักกูดครับ เครื่องเทศ อันใดสิแซ่บสิหอมตัดกลิ่นคาวของหนูนา ตอนนี้ก็สรรหามาใส่นะครับ เพิ่มความหอมละมุนกับเมนูที่จะเฮ็ดต่อไป ถ้าเครื่องบ่ถึงนี่หนูคาวนะครับ เครื่องเฮาก็กำลังได้ที่นะครับ เบิ่งจากสีสันแล้วตอนนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บดากคัก คนมาโลดกลิ่นคาวหนูนานี่นะครับ ดับเครื่องนะครับ ตำพริกแกงตำเอง นี่ปรุงเองทำเองครับ
บ่ต้องแหลกครับ
เมนูบ่ต้องแหลกหลาย เฮ็ดโคโลเคเลว่าซั่นว่า มันจั่งแซ่บ หนูตัวใหญ่แฮงครับ เชฟหนึ่งเทิงเฮ็ดเทิงน้ำลายไหล น้ำลายลาวย้อยใส่เขียงแล้วครับนี่
มันหมดแล้วเอ้ย มันหมดแล้ว
ว่ามันน้ำมันหมู
น้ำลายผมเลยน่ะ มีแต่น้ำลาย
หลังจากที่ชำแหละแล่เนื้อออกจากโครงกระดูกที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสับครับ เชฟเราสับเราแต่งตอนนี้ บ่ต้องตอนใหญ่หลายหรอกครับ เอาพอดีพอดี นี่ครับเบิ่ง โอ้ ได้รับเกียรติหลายเนาะครับ จากพี่น้องทางชิปปิ้งท่าเรือแหลมฉบัง มื้อนี้เรามาเยี่ยมยามถามข่าวครัวนายใหม่ ก็เลยเป็นโอกาสอันดีได้มาพ้อกันกับทางหลวงอุปัฏฐากนะครับ ก็เลยเอามีจัดเมนูขั่วหนูกินจักหน่อย เราโชว์ผลงานเองครับ คุณหนึ่งจากโน่นแหละครับ ภูมิลำเนาจากทางอุบลราชธานีครับ พี่น้องป้องปายทางเดียวกันนะครับ ที่ทางเดียวกันกินอยากคือกันครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะผสมผสานในด้านของวัฒนธรรมการกินอีสานบ้านเฮาครับ แนวๆ บ้านๆ หลังจากที่ทำการสับหนูไปที่เรียบร้อยครับ ฝั่งทางนั้นเชฟหนึ่งดูแลอยู่ นายใหม่ครับ เจ้าของพื้นที่ เจ้าของบ้าน เจ้าของครัว มื้อนี้พาเข้าสวนมาหลังบ้านลาวครับ มาหาเก็บใบกะเพรา นี่ <laughs> มาหากันค่ำๆ มืดๆ นี่แหละครับ ย้านแต่งูเหลือมเด้อทางนี้เด้อ กับงูเห่า กะเพรานี่ปลูกเองบ่
ปลูกเองครับผม
โอ้ เบิ่งผักลาวครับ เบิ่งผักชีใบเลื่อยครับ ใกล้ๆ กันครับ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ คุณนะ เต็มไปหมดครับ ตามไปด้วยบักหุ่งบักหอย พี่น้องเบิ่งแหน่ ปลูกหยังกะงาม อันนี้เขาเอิ้นว่าคนมือเย็นปลูกนะครับ มือบ่เย็นนี่ปลูกบ่ขึ้นนะครับ อันใดก็ได้ เบิ่งแหน่ โอ้ย เป็นหน่วยจำยอด โอ้ คักอีก ข่าตะไคร้ลาวเต็มครับ เป็นป่าเป็นดงครับ สำหรับนายใหม่ อันนี้คักอีหลี สมกับคนมักอยากมักกิน มักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ติดตามเพิ่นได้เด้อครับ ในช่องของครัวนายใหม่ เพิ่นนี่ไปสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นวัดวาอาราม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ลงในยูทูบช่องของเพิ่นครับ อันนี้ก็มีแต่สมัครเล่นครับ มีสิ่งดีๆ ก็เลยอยากลงให้เบิ่ง
ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า
มาต่อกับใบยี่หร่าครับ อันนี้ดับกลิ่นคาวครับ ต้นยี่หร่านี่ โอ้ ปลูกเป็นดงเลย นี่ ใส่หลายหอมหลายครับ เผ็ด งานนี้บ่ต้องเว้าถึงเรื่องของการแสบดาก <laughs> กินนี่ตดออกเป็นไฟเลยครับพี่น้อง เริ่มเมนูแล้วครับ หลังจากที่เตาถ่านแดงๆ แล้วครับ กระทะฮ้อนๆ ครับ กระทะสแตนเลส น้ำมันที่ใช้ทำการผัดทอดในมื้อนี้ครับ เป็นน้ำมันหนู ควักออกมาจากตัวหนูนะครับ อันนี้ของแท้ครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ นี่นะครับ น้ำมันหนูครับ บ่ได้ใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชตามท้องตลาดทั่วไป เชฟที่ลงมือผัดในมื้อนี้ครับ เป็นนายใหม่นะครับ จากช่องครัวนายใหม่นะครับ มื้อนี้เพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นก็ยังเป็น หลักให้ในการทำอาหารในมื้อนี้นะครับ หลังจากเชฟหนึ่งเป็นผู้คนผู้คั่วเรียบร้อยสำหรับหนูครับ หลังจากนี้ครับมาเบิ่งนายใหม่ครับจะเป็นคนปรุงให้กินครับ อันนี้เป็นเมนูเร่งด่วนครับ ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงครับ เบิ่งพัดลมนี่ พัดลมแอร์ <laughs> เอาพัดลมแอร์มาซอยเร่งความร้อนของเตาถ่านครับ มันจะได้จวดๆครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดนะครับ เริ่มร้อนเริ่มละลาย มาแล้วมาแล้ว กระทะเริ่มได้ที่ครับ น้ำมันกำลังละลาย ใส่น้ำมันหลายบ่แซ่บครับ ผัดเผ็ดหนูหรือขั่วหนูครับ ตามวิธีบ้านๆ บ้านเฮาสิบ่ค่อยมักใส่น้ำมันพืชน้ำมันหมู ก็ได้อาศัยจากน้ำมันของวัตถุดิบหรือหนูนี่แหละครับ ตัวนี้เป็นตัวชูโรงเนาะ มันจะได้บ่เหม็นสาบเหม็นกุยหรือเหม็นคาว จะได้บ่เอียนครับ ภาษาบ้านเฮา เริ่มได้ที่ครับ บ่แม่นเจียวกากหมูนะครับ นี่เริ่มได้ที่ เบิ่งเบิ่ง เจ้าเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่เสียดายครับ สากคาครก ต้องเคลียร์ออกให้หมดเด้ โบราณเขาเจ้าเพิ่นถือ สากนี่ต้องเลียพร้อม เพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บจนเลียสากเพิ่นว่าเนาะ ใส่เครื่องครับ ใส่เครื่อง ข้อดีของเตาถ่านในมื้อนี้ครับในการปรุงอาหาร เหตุผลเพราะว่าหยัง เพราะว่าเตาถ่านเนี่ยจะมีความคงทนในความร้อนที่มีอุณหภูมิที่คงที่นะครับ บ่สิคือเตาแก๊ส เตาแก๊สนี่มันสิแบบร้อนพะวอแพแว่นะ บ้านเฮาว่าร้อนเป็นตาซัง
หนักนี่มันสิเหี่ยนี่
นี่ถ้าเป็นเตาถ่านนี่มันสิแบบ มันสิละมุนกว่ากันนะ ความหอมความหยังของการทำกับข้าว แต่ทุกมื้อนี้ก็อาศัยความสะดวกสบายใส่เตาแก๊สแทนนะครับ ตอนนี้เอาพริกแกงที่ตำมาใหม่ๆครับ ลงกระทะเป็นที่เรียบร้อยครับ ค้างเตาไฟต่อนะครับ หลังจากที่พริกแกงคั่วในเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หอมแล้วครับ กลิ่นละมุนออกมาแล้วเนาะ นัวแล้ว ใส่เข้าไปครับ เนื้อหนูที่สับไว้ นี่เต็มถาดโจโก้เอาโลดครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นกระดูกซี่โครงหนูนะครับ อันนี้จะเอาไปทอดนะครับ มาเบิ่งเมนูแรกในมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ผัดเผ็ดก่อน ใบยี่หร่า เครื่องปรุงต่างๆ ใบกะเพราที่เก็บมาตอนนี้พร้อมสับแล้วนะครับ ตอนนี้ทำการคั่วหนู รวนใส่กับพริกแกงที่ตำและทอดหอมๆกรอบๆนะครับ นี่กลิ่นออกแล้วความหอมนะครับ แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับพริกแกงนำ พริกแกงตามท้องตลาดอาจจะบ่เข้าปากนะครับ อาจจะบ่ถูกปาก แต่ว่าตำเองนี่มักแบบใดครับ เฮ็ดได้เลยครับ ปรุงแต่งเอามักแบบใดครับ เนี่ยไฟเริ่มเดือดเริ่มแฮงแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากได้ที่ครับ ตอนนี้เริ่มเติมเครื่องครับ บักแข้งครับ บักแข้งหรือบักเขือพวง นี่เก็บมาจากสวนครับ นายใหม่เป็นปลูกเอง ผัดบักเขือแข้งไปจักหน่อยให้มันแบบนิ่มๆยุบๆจักหน่อยเนาะ จะได้บ่ดิบ กินดิบหลายเป็นซางผู้เฒ่าว่า อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เอาคนไปให้บักเขือแข้งมันสุกก่อน บ่ทันได้เติมเครื่องนะครับ ตอนนี้เริ่มหอมแล้ว หวานมันเค็มต่างๆ ยังบ่ทันเติม นี่เริ่มได้ที่ครับ ทั้งเชฟหนึ่งแล้วก็คุณครูแม็ก พากันซิมครับ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ซิมเบิ่งเป็นจั่งใด บ่แม่นเกลือหมดกระสอบบ่
แซ่บแฮง
แซ่บแฮง
แซ่บ แซ่บ
บ่ทันใส่หยังคือแซ่บฮะนี่ ว่าเป็นเรื่องโกหกครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ บ่ทันได้ใส่ผักใส่หญ้านะครับ ผักนางข้างหญ้าตอนนี้เก็บมาไว้แล้ว
มันแตก มันแตก มันแตก
เอาต่อครับ ต่อ นี่ครับ เป็นจั่งใดครับ ใส่ใบยี่หร่า ใบกะเพราครับ ที่เก็บมาจากสวน จากครัวนายใหม่นี่แหละ เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านครับ เติมเข้าไป ผู้ใดอยากหยังให้เติมเข้าไปครับ บ่ว่าสิเป็นบักเขือ บ่ว่าสิเป็นบักเขือแข้งหรือบักเขือพวง ใบยี่หร่า ใบกะเพรา มักแบบใด แต่มื้อนี้บอกเลยครับว่าเมนูนี้คือฮ้อนดากแท้ๆ
ใบมะกรูดเด้อ ใบ
ครับ สำลักครับ ตายเอาตาย เชฟใหม่ครับ ครัวนายใหม่ครับ ผัดเอง ฮ้อนเอง สำลักเองครับ
พูดนะ
ของก็แท้ดี
เทิงเผ็ด เทิงเค็ม เทิงฮ้อนครับ นัวหลาย ใส่ผงนัวหลายพี่น้อง บอกว่าแซ่บครับ ติด ทำการผัดอีกนิดนึงครับ ให้ผักมันยุบนะครับ เจอความร้อนนะครับ ให้มันสะดุ้งไฟจักหน่อยเนาะ มันจะได้แบบเพิ่มความหอมละมุน อย่าให้มันแห้งหลายครับสำหรับผัก ถ้าผักมันแห้งมันเหี่ยวหลายมันบ่แซ่บ ความหอมมันหายไปครับพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเลย นี่ เอาได้ทีละ เอาพอเลยครับ พอเลย เตรียมตักใส่จานครับ นี่ได้ทีแล้วครับ เอาตักใส่จานครับ ตักใส่จาน โอ้ ผู้อยากน้ำลายแตกปากแตกคอแล้วครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันเป็นอีหยังที่แซ่บอีหลีเด้ ได้เบียร์จักหน่อยเนาะ หรือว่ากับเหล้าขาวจักเป๊กใหญ่ๆ <laughs> บ่ส่งเสริมการดื่มสุราหรือของมึนเมานะครับพี่น้อง ผู้ใดจั่งใดก็เป็นความชื่นชอบเฉพาะบุคคลนะครับ โครงกระดูกนะครับ เป็นกระดูกนะครับ ของหนูนาครับ มันโตใหญ่หลาย เฮาสิทำการทอดนะครับ เป็นเมนูต่อไป หลังจากหมักแล้วครับ แซ่บบ่แซ่บครับ ต้องให้นายใหม่ครับ เป็นผู้พิสูจน์ครับ เอาสิเป็นลมห้าขัว คือเป็นจั่งซั้น ถ่านตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ไฟสุกแล้วนะครับ โอ้ แดงแฮงใจวายแล้วครับพี่น้อง เอากระทะมาตั้ง สิทำการทอดในเมนูต่อไปครับ ซี่โครงหนูนะครับ เคยกินแต่ซี่โครงหมู ซี่โครงงัว มื้อนี้เฮามากินทอดซี่โครงหนูนาครับ ความร้อนในกระทะนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำมันนะครับ ตอนนี้กำลังระอุครับ กำลังได้ที่ เปลวไฟเนี่ยลุกแบบนี้นะครับ ต้องใส่เครื่องทุ่นแรง เอาพัดลมเป่า ตีนสองข้างอยู่ข้างกระทะนี่เป็นตีนของเชฟหนึ่งนะครับ พี่น้อง บ่แม่นตีนหนู บ่แม่นตีนผู้ใดเด้อ
กัดกินบ่ได้เด้อ
กินบ่ได้นะครับ อันนี้ตีนของเชฟนะครับ เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ โอ้ ได้บรรยากาศแท้ๆครับ คิดฮอดบ้านยาวๆ ครับพี่น้อง อากาศกำลังหนาวครับ ลมหนาวกำลังมา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ สิได้ไปหาข้าวปัดลงปัดลานขายนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ กำลังกรอบครับ ความละมุนกำลังจะเกิดขึ้นครับ ตอนนี้มาแล้ว ซี่โครงหนูทอด รออีกอึดใจเดียวครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วก็ใส่จานนะครับ
เป็นหนูหรือหมูอ่ะ
ว่าแม่นหมาน้อยพุ้นล่ะผมว่าจะนี่ <laughs> ทอดกระเทียมครับ ซี่โครงหนูทอดกระเทียม เบิ่งครับ สนาเฮ็ดไปครับ อันนี้ผู้ใดบ่มักบ่อยากก็ต้องขอประทานอภัยครับ แต่ก็เบิ่งไว้ นี่ อร่อยแท้ๆ ล่ะครับ เรียบร้อยครับ ใส่จาน เมนูซี่โครงหนูทอดครับ เป็นจั่งใดครับ รสชาติทอดแล้ว กรอบ
โอ้ แซ่บแฮงเลย
คือเฟรนช์ฟรายบ่ สู้ได้บ่ เฟรนช์ฟราย
กรอบคือเฟรนช์ฟรายครับ
อันใดสิมาสู้หนูนาทอดเนาะ
แม่น
นี่ <laughs> เชฟหนึ่งฟันธงเอง
ครับ บ้านเฮาเป็นสิ
ครับผม
กินข้าวเหนียว พอดีพอดีหนึ่งง่ายลืม
เออ นี่ครับ หลังจากทอดซี่โครงแล้วครับ เชฟหนึ่งครับ แซ่บบ่เชฟหนึ่ง
โอ้ย หากินได้บ่ได้ครับ
ครับผม
หากิน มาหม่องนี้นะ
ช่วงนี้เป็นฤดูเมนูของหนูนาครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็จะแซ่บหน่อย
ช่องผู้ใดก็
อันนี้เอาครัวนายไม้ นายไม้ว่าจั่งใด
ครัวนายไม้บอกนี่ครับ
อันนายไม้ โอ้ นายไม้กินคำใหญ่แท้ โอ้ ใส่มีแต่ยี่หร่าครับ เบิ่ง เรากินคำโปมหิวข้าว เห็นแล้วก็กินข้าวครับ กินข้าวกินน้ำ ปราศจากแอลกอฮอล์นะครับ ฝากติดตามครับ ช่องหลวงอุปัฏฐากครับ กับครัวนายไม้นะครับ
ครับ ดีครับ
ครับผม ขอบบุญขอบคุณทางด้านของเชฟหนึ่งครับ แล้วก็ครัวนายไม้ครับ ที่ให้สถานที่ในการประกอบอาหารในมื้อนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ มีหยังแซ่บๆ สิมานำเสนอครับ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ